หลังจากที่พลอากาศเอกประจินจันตองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะคะมีมติเมื่อวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาค่ะว่าให้ปรับขึ้นค่าโดยสารนะคะรถร่วมขสมกทั้งแบบรถธรรมดาและแบบรถแอร์ค่ะให้ปรับขึ้นเป็นหนึ่งบาทแต่วันนี้นะคะมีประชาชนค่ะเรียกร้องกันเข้ามาว่าสายหนึ่งสามสองนั้นปรับขึ้นไปสามบาทเราจะไปดูกันค่ะว่าเขาปรับขึ้นเกินราคาจริงหรือไม่ ลงบางพีค่ะ
อ๋อบางพีใหญ่เหรอคนละสิบเอ็ดบาท
บางพีใหญ่สิบเอ็ดบาท
ใช่
ปกติเท่าไหร่อะคะ
ปกติสิบบาทมันขึ้นอีกบาท
มันขึ้นเท่ากันหมดทุกคันใช่ไหมคะ
สายเนี้ยมันขึ้นบาทนึงอ่ะแต่สายอื่นไม่รู้อ่ะ
จากที่ขึ้นสายธรรมดาไปแล้วนะคะก็มีการปรับราคาปกติค่ะเดี๋ยวจะมาลองขึ้นสายเป็นแบบปรับอากาศดูบ้างนะคะว่าจะขึ้นราคาเท่าไหร่ค่ะ
คนละสิบเจ็ดค่ะ
คนละสิบเจ็ดปกติมันเท่าไหร่อะคะ
นี่แหละค่ะ ราคาขึ้นบาทหนึ่งสิบเจ็ด
อ๋อ
เมื่อก่อนสิบหก
เมื่อก่อนสิบหก
ค่ะ ขึ้นบาท
ทีมงานจึงสอบถามเพิ่มเติมว่ามีผู้โดยสารร้องเรียนมาว่าค่าโดยสารขึ้นถึงสามบาท เพราะปกติเคยเสียแค่สิบหกบาท ซึ่งกระเป๋ารถเมล์ยืนยันว่าไม่เคยคิดผิดราคา และก็ไม่เคยมีตั๋วราคาหนึ่งบาท อย่างที่ประชาชนได้รับมา
เข้าเข้าแฟดจากโรงพยาบาลบางนาสองเข้าแฟด อืม
นี่คือ
อืม
อันนี้คือตั๋วที่มีทั้งหมดนะคะของของรถปรับอากาศ
อ่าใช่ อ่าใช่ อ่า
ไม่มีไม่มีตั๋วหนึ่งบาทเนาะ
ไม่มีค่ะ ไม่มีรถแอร์ไม่มี
มีตั้งแต่ ยี่สิบสามนะคะยี่สิบสี่ ยี่สิบ สิบแปด สิบหก สิบสี่ สิบสอง
สิบบาท
สิบบาท
ต้องถามก็ด้วยว่าขึ้นป้ายไหนชัวร์ไหมเออจะได้ไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใคร
อืม
ถูกไหมเออมาผู้โดยสารส่วนมากนี่คือร้อยพ่อพันแม่จะไม่เหมือนกัน
ค่ะ
บางคน บอกที่หนึ่งไปลงอีกที่หนึ่งไม่ใช่แล้ว อ่า สมมุติว่าบอกบอกป้ายหนึ่งนั่นเราเก็บแค่นี้ ซึ่งคุณไม่เข้าใจว่ารถแอร์เนี่ยเขาตัดทุกสองกิโล
ทีมงานจึงสอบถามประชาชนที่ขึ้นรถเมล์สายนี้ว่า ปกติเคยจ่ายค่าโดยสารราคาเท่าไหร่ ซึ่งหลายคนไม่ค่อยได้ขึ้นรถเมล์สายนี้เป็นประจำ จึงไม่รู้ราคาที่แน่นอน อีกทั้งบางคนยังไม่ทราบด้วยซ้ำว่ารถเมล์มีการปรับขึ้นราคาแล้วหนึ่งบาท ทั้งนี้มีผู้โดยสารรายหนึ่งที่กระเป๋ารถเมล์คิดเกินราคา แต่ก็ยอมจ่าย และบอกเพิ่มเติมว่าเคยเห็นชาวต่างชาติโดนเป็นประจำ
พี่ขึ้นรถเมล์สายนี้บ่อยปะคะ
บ่อยครับผม
บ่อยเหรอคะ
ครับ
เรานั่งจากไหนไปลงไหนคะ
ไปจากนี่ไปถึงไอ้ โรงพยาบาลบางนาสอง
โรงพยาบาลบางนาสองเราขึ้นจากที่ไหนคะ
ครับผม ไอ้บางพลีใหญ่ครับ
บางพลีใหญ่
ครับ
ปกติเราขึ้นราคาเท่าไหร่คะ
สิบจากนี้ไปก็สิบสองบาทครับ
สิบสองบาท สายรถเมล์แอร์หรือรถเมล์ธรรมดาคะ
แอร์ครับ
รถแอร์
ครับ
แล้ววันนี้เป็น
แปด
สิบแปดบาท ตกใจไหมคะ
ไม่ครับผม
ทำไมอ่ะ
อ่ะก็มันแล้วแต่เขาขึ้นราคาครับผมบางทีต่างชาติก็เจอหนักกว่านี้
อะไรนะ
บางทีต่างชาติก็เจอหนักกว่านี้ครับ
เหรอ
พม่าครับพวกพม่าบางทีก็เจอราคา
จริงเหรอคะ
ที่
ทีมงานจึงสอบถามกระเป๋ารถเมล์อีกครั้งว่าความจริงเป็นเช่นไรกันแน่ เพราะประชาชนยืนยันว่าเคยขึ้นราคานี้มาตลอด โดยกระเป๋ารถเมล์บอกว่าอยากให้เห็นใจตัวเองบ้าง เพราะค่าโดยสารที่ขึ้นมาหนึ่งบาทก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
จริงๆแล้วกระเป๋าเขาทำดีนะเขาสามารถหาตั๋วหนึ่งบาทมาขายให้ผู้โดยสารได้ซึ่งราคาสิบเก้าบาทอ่อนนุชโฮมโปรถูกต้องนะซึ่งพี่นะให้ตั๋วสิบแปดบาทมีคนงี่เง่านะทำไมใช้ตั๋วสิบแปดบาทอ่ะไม่เป็นไรคือเขาอาจจะไม่ได้ดูข่าวดูข่าวอ่ะไม่เป็นไรพี่ก็พูดแต่เขาก็เข้าใจจริงๆแล้วเขาสามารถหาตั๋วได้มาขายให้ที่เขาน่าจะโอเคนะอืมแต่ถ้าคุณยืนยันว่าคุณขึ้นจากอ่อนนุชมาลงโฮมโปรคุณเสียสิบหกบาททุกวันผู้โดยสารคือคนผิดค่ารถขึ้นก็จริงแต่พวกพี่ไม่ได้ปลื้มตรงนี้เพราะก๊าซก็ขึ้นแล้วผู้โดยสารมันไม่รถมันวิ่งไม่เป็นเวลาผู้โดยสารก็คือหนีหมดอืมอย่างเงี้ยนี่คือพวกพี่ก็แย่อืมเพราะว่ารถก็เช่าอย่างเมื่อวานนี้พี่วิ่งสองรอบคนขับไม่สบายค่าเช่ารอบรอบละเก้าร้อยเมื่อวานพี่ก็ได้วิ่งรถได้พันแปดได้ค่าเช่าพอดีก๊าซฟรีวิ่งฟรีไปอย่างเงี้ยเมื่อวานพี่วิ่งสองรอบ
จุดสังเกตข้อหนึ่งก็คือ รถโดยสารสายนี้เป็นของเอกชน รายได้ทั้งหมดจึงเข้ากระเป๋าพนักงาน และจากที่ประชาชนร้องเรียนมารวมถึงผู้โดยสารบนรถก็โดนเก็บเกินราคาเช่นกัน นั่นหมายถึงว่ามีความเป็นไปได้ที่กระเป๋ารถเมล์อาจจะจงใจเก็บค่าโดยสารเพิ่ม เป็นการฉวยโอกาสในช่วงที่มีมติให้ขึ้นค่าโดยสาร มณฑลรัตนวลีถ่ายภาพ นันพัฒน์เด่นดวงไพโรจน์ สน.Banyen รายงาน